ครับผมสวัสดีครับวันนี้ พามาชม 6600 เก่านอกนะครับ อันนี้บินรถบิ้วใหม่ทั้งคันครับ เป็นรถเก่านอกแท้ๆนะครับ ไม่ใช่เก่าบ้านครับคันนี้ จะพามาชมครับบิ้วเสร็จเรียบร้อย ที่เคยลงให้ดูครับว่าคันนี้เป็นคันเก่านอก รื้อเช็คใหม่ทั้งคันครับเก่านอกก็เราแล้วก็รื้อเช็คใหม่ครับ รีวิวครับให้ดู ตกแต่งสวยงามครับกองแห้งสแตนเลส เกรด304ครับไม่มีชุบครับ ก็กองเปียก กอง 2 ลูกนะครับกองแห้งกองเปียกอย่างละลูก ก็เดิน ท่อไอเสียเรียบร้อยครับ งานใดครับ ชุดด้านหน้าเป็น CMT ครับ CMT หลัง CMT ครับ ก็ มีติดตั้งเพิ่มแต่ลมครับ แล้วก็ตกแต่งสวยงาม ด้ามมือจับมีหัวเกียร์หัวด้าม control แต่งให้ใหม่ครับ เบาะใหม่หลังคาใหม่ครับ หลังคาไฟเบอร์ลูกค้าเลือกได้ครับว่าเป็น หลังคาผ้าใบหรือไฟเบอร์ถ้าเป็นผ้าใบเนี่ยจะอยู่ในราคารถครับแต่ถ้าเป็นหลังคาไฟเบอร์เนี่ย จะต้องเพิ่มส่วนต่างครับนอกเหนือจากราคารถครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าผ้าใบเท่าตัวเลยครับ ตัวนี้ก็เป็นติดตั้งคลัตช์แบบรุ่นใหม่นะครับเหยียบ จากด้านบนนะครับแบบนี้จะนิ่มนะครับ นิ่ม ไม่แข็งเหมือน ขาเดิมๆครับ ให้ชมครับ เปลี่ยนไดชาร์จไดสตาร์ทใหม่ครับเดินท่อใหม่ มีหน้ากากให้เรียบร้อยครับ ยางใหม่ครับ ไฟระบบไฟ เป็น LED ครับ LED หน้า 4 หลอดครับ ข้างหน้า2หลอดบางโคนข้างบน2หลอดเป็น4ข้างหลังอีก2หลอดครับ เวลาทำงานจะได้สว่าง ชัดเจนครับตอนคืน อันนี้เก่านอกแท้ๆนะครับ ตกแต่งให้เรียบร้อยครับสวยงาม เก็บสีเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยครับ ให้ดูงานสีเราแล้วครับ เงาครับสวย จะเปิดให้ดูข้างในครับ ตัวนี้ก็จะ เก็บงานให้เรียบร้อยครับระบบไฟ เดินท่ออากาศครับ มีถังพักน้ำให้เรียบร้อยครับ ท่อสีฟ้าเป็นท่อน้ำนะครับวนท่อน้ำวน จาก เสื้อ สองทางครับมันออกได้สองทางจริงๆเราจะอุดไว้ก็ได้ครับแต่ตัวนี้มาเดิมๆเราก็ใส่ไปเดิมๆครับ สวิตช์ความร้อนเราก็ต่อให้อีกหัวหนึ่งครับ เดินแป๊บเดินกองให้เรียบร้อยครับตัวนี้เป็นปั๊มกลมครับ มาจากนอกเลย สภาพมาจากนอกอย่างนี้เลย เป็น ที่3ครับตัวนี้6,600ที่3เป็นผาน7 CMT นะครับ ผาน7ตัวนี้เป็นผานมือ2ครับเป็นเราบิ้วให้ใหม่ เช็คลูกปืนตุ๊กตาเปลี่ยนลูกตาเปลี่ยน ใบผานใหม่ สปริงแกนคัดท้ายทุกอย่างเช็คใหม่หมดเลยครับก็สภาพมันก็ใกล้เคียงของใหม่นะครับ ไม่แพ้ของใหม่เลยสภาพนี้ ใช้ได้ทุกระบบครับ PTO ใช้ได้หมด แขนตั้งแขนลากใหม่โซ่ข้างใหม่ ปรับได้ปกติครับ เราค้ำวันนี้ลูกค้าสั่ง ค้ำบังโคลนครับเป็นที่นั่งได้ด้วย กันบังโคลนกระแทกครับมันจะไม่โยกไม่ฉีก ก็มีปั๊มลม ครับปั๊มลมถังลม ในตัว เช็คมาทั้งคันครับ7 ผ่าน7นะครับ ใบเมมโม่นะครับ ยี่ห้อน้องใหม่ ก็ค่อนข้าง แข็งแรงครับทำมาดีครับ ยี่ห้อนี้โอเคเลยสู้แข็งดีครับสู้หิน สภาพผ่านครับเหมือนของใหม่เลย ครับ PTO ใช้ได้ปกตินะครับ แขนกลางใหม่ ใหม่แทบทั้งคันนะครับ กองเราก็ติดตั้งให้เรียบร้อย ท่อไอเสีย ทุกอย่างที่ร้านทำเองหมดนะครับ ทั้งกองแห้ง กองเลดกองแห้งเลดนะครับ ท่อไอเสีย งานท่อต่างๆ งานเทอร์โบเนี่ยทางร้านทำเองหมดครับ ลูกค้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ หรือจะติดตั้งที่ร้านก็เอารถเข้ามาทำได้ครับ จะเป็นงานนอกเช็คระบบบิ้วก็รับนะครับ งานฟิตเครื่องงานเช็คอะไรก็แล้วแต่คือเรารับหมดครับ ถ้ามีเวลาก็ เอาเข้ามาทำได้ครับ ลูกค้าก็คุยระยะเวลาว่าจังหวะว่างก็เอาเข้ามาทำได้ ว่าง เผื่อเวลาหน่อยก็ดีครับ ถ้าลูกค้าสนใจที่จะเอารถมาบิวหรือไม่เอามาเช็คระบบเฉยๆก็สอบถามเข้ามาได้ครับ ตัวนี้ <coughs> 6,600 ก็จริงครับ แต่ว่า แท่นพวงมาลัยเนี่ยเป็นแท่น power ของ 6610 ครับ ปั๊ม power 610 จะมีอูรูแผงออยระบายอะไรระบายความร้อนครับตัวนี้ จะมาเป็นแบบนี้ครับของคันนี้ เป็นปั๊ม 610 ครับ ประมาณนี้ครับ ลูกค้าสนใจก็รถเรามีหลายคันครับ ตอนนี้ 6,600 ไม่ว่าจะเป็น 610 2 เพลา 6,600 เพลาเดียว 6610 เพลาเดียว 6 5,000 นะครับ ตอนนี้ก็มีหลายคันรถ มีว่างอยู่ครับ ลูกค้าสนใจก็สั่งจองได้ครับ รถเราทำตลอดทั้งปีนะครับ แต่ไม่ค่อยได้อัปเดตเฉยๆเพราะว่า งานมันเยอะมาก เดี๋ยวหลังๆจะอัปเดตให้ดูบ่อยๆครับ ตัวนี้ก็เช็คใหม่ทั้งคันครับ เก่านอกมาสวยก็จริงครับ แล้วก็ต้องรื้อเช็คใหม่ให้ชัวร์ สภาพคันนี้มาค่อนข้างสวยมากครับ สดมาก เพราะข้างในรื้อออกมาเนี่ยเหมือนของใหม่เลย รถไม่เคยใช้ฝาไฮครับ ไม่เคยใช้ปั๊มแดง ไม่เคยใช้ control อะไรทั้งสิ้นครับ ไม่เคยใช้ลากด้วยครับ ใช้แต่ PTO อย่างเดียวครับ ไม่มีแขนลากต่อพ่วงอย่างเดียว สภาพค่อนข้างสวยครับ เราขายอยู่ ตัวนี้จบอยู่ เบ็ดเสร็จเนี่ยถ้าเป็น ตัวนี้เป็นอุปกรณ์มือสองนะครับ แต่ว่า สภาพก็เหมือนใหม่นะครับ ก็ ถ้าเบ็ดเสร็จตัวนี้ก็ยางตัวนี้ยาง ตามสภาพครับยางเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นยางใหม่หมดเลยเนี่ย อุปกรณ์ใหม่หมดเลยเนี่ยก็อยู่600,000กว่านะครับ เก่านอกแท้ๆเลยนะครับ แต่ตัวเนี้ยอยู่ประมาณ5กว่าๆครับ เพราะว่ายังไม่ใช่ของใหม่ทั้งหมดนะครับ อุปกรณ์เป็นมือสองอยู่ อุปกรณ์เป็นมือสองอยู่ แล้วก็ตามงบลูกค้าครับ ถ้าร้านใหญ่ๆอย่างตามที่เขาขายนำเข้าน่ะน่าจะมี 600,000 ปลายๆนะครับรุ่นนี้ แต่ของเราไม่ถึงครับ แล้วก็ขายอยู่ ตามลูกค้าสั่งครับอุปกรณ์ตัวมือสองมือหนึ่งก็ว่ากันไปครับ ส่วนต่าง ยางใหม่ยางเก่าก็ว่าไปครับ เพิ่มออปชั่นต่างๆ แต่ตัวรถเราก็เช็คให้ครับ เก่านอกมาเราก็เช็คให้ครับ หน้ากาก มีเรียบร้อยครับ ติดตั้งให้เรียบร้อย แบตเตอรี่ครับ ถาดแบต ทำให้เรียบร้อย หลังคาไฟเบอร์ตัวนี้ลูกค้าก็สั่ง ค้ำนะครับ ค้ำไม่ให้โยกครับ เพราะไฟเบอร์เนี่ยส่วนมากลูกค้าจะไปทำเองครับ แต่ตัวนี้ครับลูกค้าสั่งให้ค้ำให้เลยครับ เพราะว่ามันจะใช้งานมันจะไม่มีปัญหาครับ เวลาทำงานเนี่ยมันจะโยกหน้า มันกระเพื่อมนะครับ กระเพื่อมแล้วข้างหน้ามันจะโยกแล้วก็ทำให้หลังคาขาเนี่ยมันฉีก บางโคนมันฉีก ถ้าทำอย่างนี้มันอยู่เลยครับ มันไม่โยกไปไหนครับ ครับผมก็ให้ดูประมาณนี้ครับ สายออยครับ แล้วก็ดัดใหม่ ดัดเป็นท่อเลสนะครับ ดัดใหม่เรียบร้อย ครับ ถ้าลูกค้าสนใจรุ่นนี้ยังมีอีกหลายคันนะครับ สั่งจองได้ครับ เพราะว่าเราทำตลอดครับ มีรถตลอดครับ ก็ถ้าสนใจก็ติดต่อที่เบอร์ 089 นะครับ 7200943 ครับ ก็โอเคครับผมเดี๋ยวอัปเดตให้ดูคลิปหน้าครับ เดี๋ยววันเสาร์น่าจะได้จัดส่งนะครับ วันเสาร์ก็ได้จัดส่งแล้วครับ ตามฤกษ์ลูกค้า โอเคครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ